ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1280 ตอน คาถาบังกายหลวงปู่สวง ศาสนาทุกศาสนามุ่งหวังให้ทำแต่กรรมดี การที่บุคคลคนหนึ่งที่มีความศรัทธาต่ออะไรก็ตามแต่ เราไม่ควรจะไปขัด หรือว่าชักชวนให้เขามาศรัทธาตามเรา นอกจากสักวันหนึ่ง ที่คนคนนั้น จะประจักษ์กับตัวของเขาเอง และหันมาร่วมศรัทธาในสิ่งเดียวกันกับเรา ความศรัทธายึดมั่นในตัวของหลวงปู่สวง หลายๆท่าน มักจะเจอมากับตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้น บางท่านอาจจะคิดว่ามันบังเอิญ แต่ถ้าบังเอิญหลายๆครั้งและบังเอิญในสิ่งที่ดี ก็สมควรที่จะบังเอิญต่อไป คุณนฤทธิ์เป็นอีกคนหนึ่ง ที่นับถือหลวงปู่สวงเป็นที่สุด ถึงแม้ว่าจะทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ แต่อาจจะพูดได้ว่า ทุกลมหายใจเข้าออกของคุณนฤทธิ์มีแต่หลวงปู่สวง เหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณนฤทธิ์ไม่อาจจะลืมได้ นั่นก็คือ ยามที่คับขัน จากการที่เพื่อนร่วมงานผูกคอตาย ตำรวจมาถึงห้องพักที่นอนกัน5 คน แต่คุณนฤทธิ์ท่องคาถาหลวงปู่ ตำรวจเข้ามาเต็มห้อง แต่ไม่ได้เรียกคุณนฤทธิ์ไปสอบสวน และที่ผ่านมาคุณนฤทธิ์ยังเคยบอกเลขตามที่หลวงปู่มาในนิมิต ซื้อเองด้วยตามที่ปู่บอก แต่ด้วยความที่อยากจะให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภด้วย จึงบอกเพื่อน แต่เลขที่ออกมาแค่ใกล้เคียง แต่พอครั้งใดที่คุณนฤทธิ์บอกเพื่อน แต่ตัวเองไม่ได้ซื้อ เลขนั้นออกตรงๆที่ผ่านมาเพื่อนของคุณนฤทธิ์ได้ถูกเลขตามที่คุณนฤทธิ์บอก โดยเพื่อนไปซื้อสลากรางวัล 4D ที่สิงคโปร์ ที่เหมือนกับลอตเตอรี่ประเทศไทย ถูกรางวัลที่ 4 ได้เงินเป็นแสน จนเพื่อนๆต่างมารุมถามถึงเลขในงวดต่อๆไป นี่เองที่ทำให้คุณนฤทธิ์ไม่ซื้อเลข เพราะว่าปู่ไม่ได้ให้ในเรื่องนี้ แต่ปู่มาให้ในสิ่งที่คุณนฤทธิ์ขอให้ปู่ช่วย และปู่ก็สามารถทำให้เกิดอภินิหารในสิ่งที่คุณนฤทธิ์ขอ เรามาติดตามรับฟังคุณนฤทธิ์ให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์จากสิงคโปร์กันเลยครับ จ้าสวัสดีจ้านฤทธิ์ได้ยินจ้ะ
ได้ยินไหมครับ
เป็นไงสบายดีนะ
ครับ ครับก็สบายดีครับ
<laughs>
ก็ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายเลยช่วงระยะที่ผ่านมาเดือนสองเดือน
เหรอ อืมอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะ
มีเรื่องราวทางบ้านนะเอาเรื่องราวทางบ้านก่อนเนาะตั้งแต่
เออ
ที่เกิดกับครอบครัวทางลูก
เหรอ
เพราะว่าตั้งแต่ที่ หลวงปู่มาอยู่ด้วยนี่ก็คือว่ามีอะไรดีๆให้หลายๆอย่างแต่ว่าทางลูกเขยเนี่ยเขาไม่ เคยได้กราบไหว้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
แต่ลูกสาวเขาทำประจำอยู่ลูกสาว
อืมอืม
แต่ลูกเขยเขาว่าเขามีพระประจำตัวเขาอยู่แล้วเขาไม่ได้ ไปกราบไหว้อะไรหลวงปู่เลยไปทำงานแบบเขาวิ่งแก๊ปครับ
เออ
เขาวิ่งแก๊ปทีนี้ผมก็แนะนำลูกบอกว่าให้บอก แฟนด้วยว่าให้บอกก๊อฟด้วยว่าเวลาไปทำงานก็ บอกหลวงปู่เขาจะได้ช่วยเหลือเรื่องการวิ่งการอะไรจะได้มีลูกค้ามากมายอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำไปแต่เขาไม่ทำไงเขาไม่ทำตอนนั้นก็ยังไม่ศรัทธา
อืม อืม อืม
ก็มีแต่ลูกสาวคนเดียวที่ทำลูกเขยเขา ไม่ปฏิบัติอะไรสักอย่างตั้งแต่ที่ได้หลวงปู่มาอยู่ที่บ้าน
อืม
เขาก็ ไม่ได้สนใจไปกราบไปไหว้ไม่ได้ไปบอกอะไรเงี้ย จน
อืม
แบบ วิ่งมาได้ระยะหนึ่งเขาเกิดมีการ ทำตัวไม่ดีเกิดการเที่ยวเตะ
เออ
นอกลู่นอกทางอะไรเงี้ย ไปดื่มไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงไม่ค่อยกลับบ้านตรงเวลา
อืม
ลูกสาวก็เจอถุงคอนดอมมาถุงยางอนามัยในกระเป๋าอะไรแต่อะไรก็คาดคั้นกันอะไรกันคือว่าเกิดมีปัญหากันในครอบครัวนั่นแหละครับ
เออ อืมแล้วมีลูกด้วยกันไหมเนี่ย
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนกำลังเป็นผู้หญิงกำลังวัย 7-8 ขวบนี่แหละ
เหรอ อืม
ทีนี้ว่าเขาทำตัวไม่ดีไง
อืม
ลูกสาวก็ร้องไห้เสียใจก็ โทรมาบอกผม มาฟ้องผมบอกว่าแฟนเขาทำตัวไม่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เที่ยวเตะมาก่อนนี่ไม่เคยเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้พอมาคบเพื่อนคบอะไรเข้าก็ออกนอกลู่นอกทาง
อืม
ผมก็เสียใจนะผมก็แล้วถามลูกว่าแล้วตั้งแต่หลวงปู่มาอยู่บ้านเนี่ยได้บูชาหลวงปู่กันบ้างไหมได้ทำถึงวันพระวันโกนอะไรก็ ซื้อเอ็มหรือถวายน้ำอะไรให้หลวงปู่ไหมบอกหนูทำตลอดทุกวันพระแต่เขาไม่เคย ไหว้เลยบอกให้มาไหว้มาบอกหลวงปู่เวลาไปทำงานก็ไม่เคยทำอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มาทำตัวนอกลู่นอกทางด้วย เลยผมก็บอกลูกสาวบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะบอกหลวงปู่เอง
ด้วยความที่ห่วงลูกสาว อยากให้ครอบครัวของลูกสาวมีความสุข ทางออกเดียวของคุณนฤทธิ์ก็คือหลวงปู่สวง
ถ้าเกิดหลวงปู่ท่านมาอยู่แล้วมาทำตัวแบบนี้มันไม่ดีไม่เหมาะสมเดี๋ยวพ่อจะให้หลวงปู่สั่งสอน
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้จุดธูปแบบสวดมนต์ทุกวันนะผมสวดมนต์ทุกวัน
อืมอืม
นึกถึงหลวงปู่บอกว่าเล่าให้หลวงปู่ฟัง ว่าทางบ้านลูกเขยทำตัวไม่ดีอะไรแบบนี้
อืม
เล่าให้ท่านฟัง
อืม
แล้วก็บอกขอให้หลวงปู่ช่วยสั่งสอนให้หน่อยเถอะให้เขากลับตัวกลับใจหน่อย
อืม
อย่าให้ออกนอกลู่นอกทางเลยให้หลวงปู่ช่วยทำยังไงก็ได้
อืม
พอผมบอกไปได้ประมาณ2 หรือ 3 วันนี่แหละ ลูกสาวก็โทรมาบอกว่าลูกเขยเกิดประสบอุบัติเหตุ รถ
เนอะ
ไปชนท้ายรถเก๋งเขาขาหัก
เนอะ
ข้อเท้าด้านซ้ายหักเพราะมันไปโดนด้านซ้ายล้ม
อืม
ระหว่างวิ่งแกร็บ ข้อเท้าหักก็พักเป็นเดือนนะครับเข้าโรงพยาบาล
อืม เหรอ
พักโรงพยาบาลเป็นเดือนนั่นแหละ ว่าเงินทองที่ผมให้ไปเขาก็เก็บนะให้ลูกสาวเก็บเขา แบบเขา เที่ยวจนเงินที่เขาทำงานเขาไม่ค่อยส่งจุนเจือครอบครัวไงเขาเอาเงินผมไปใช้บ้างอะไรบ้าง
อืม อืม
ทีนี้พอเข้าโรงพยาบาลก็คือตัวเขาว่าโทรมาบอกผมว่าพ่อผมเข้าโรงพยาบาลรถชนท้ายเขาแล้วผมก็บอกว่า ทำตัวไม่ดีใช่ไหมผมก็ถามทำตัวไม่ดีใช่ไหมที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็
อืม
หลวงปู่มาอยู่บ้านเนี่ยที่พ่อบอกให้สั่ง อ้อมบอกให้บอกว่าทำกันห้าอะไรอะไร กราบไหว้กันทุกวันหรือทุกวันพระก็ยังดี ได้ทำกันหรือเปล่า
อืม
เขาบอกผมไม่ได้กราบไหว้ครับผมมีพระอยู่แล้วบอกก็เพราะแบบนั้นแหละที่ไม่ได้กราบไหว้แล้วก็ทำตัวไม่ดีด้วยหลวงปู่ท่านไม่ชอบ
การที่เรานับถืออะไรก็ตามแต่ ถ้าเรามีหลวงปู่อยู่ในบ้าน ถ้าอยากจะให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเรา เราสมควรจะต้องกราบไหว้ถวายน้ำ ถ้าไม่สะดวก ให้กราบไหว้ปู่บ้าง แม้จะแค่วันพระก็ตาม เหมือนกับว่า เราเอาใครมาอยู่ด้วย แต่เราไม่ให้ข้าวให้น้ำแล้วเขาจะอยู่ได้อย่างไร อืม
ให้กลับตัวกลับใจซะ จะได้ ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองหลวงปู่คอยช่วยเหลือได้เขาไม่ชอบคนทำตัวแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็ได้แต่ครับครับครับแต่เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้นะแต่ว่า
อืม
ก็ได้ครับครับผมก็ได้สอนไปแค่นั้นแหละแล้วก็ประมาณรักษาตัวอยู่ออกจากโรงพยาบาลมาก็มาอยู่บ้านพักฟื้นนี่เป็นเดือนนะครับ
เหรอ
ครับทีนี้พอหายได้ผมก็ย้ำเขาบอกเขาอีก เขาก็ยังเหมือนเดิมอะพี่ยังไม่สำนึกอะคือว่าเจ็บครั้งแรกอะ ลูกสาวก็ฟ้องอีกว่ายังเหมือนเดิมแหละพ่อ ปล่อยมันไป
อืม อืม
จน ผมก็บอกหลวงปู่อีก บอกว่าหลวงปู่ครับ มันไม่ยอมสำนึกอะหลวงปู่ทำไงดี ให้หลวงปู่จัดการเอาเถอะผมไม่รู้จะทำไงเพราะผมอยู่ไกลผมถึงผมอยู่ใกล้ผมก็คงทำอะไรไม่ได้เพราะคนนิสัยคนผมดัดไม่ได้หรอกเพราะเขา
อืม
ก็โตแล้วมีครอบครัวแล้วเขาต้องคิดด้วยตัวเอง ขอให้หลวงปู่จัดการทำไงให้เขาคิดให้ได้ ครับก็อีกประมาณเขามาทิ้งระยะห่างประมาณสักเดือนนึงนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งเขาเกิดอุบัติเหตุอีกแบบนี้
เหรอ
ครับ เหมือนเดิมเลยครับที่เก่าแผลเดิมแล้วก็ชนแบบที่เดิมเลยเหมือนยังไงอย่างนั้นเลย
เหรอ
สองครั้งเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเหมือนกับครั้งแรกไม่มีผิด ถ้าเป็นเราท่านจะคิดว่าอย่างไร อืม
เลย แล้วก็โทรมาบอกผมอีกลูกสาวก็ร้องไห้อีกโทรมาบอกว่าเอาอีกแล้วพ่อ
อืม
เสียเงินอีกแล้ว
อืม
ผมก็บอกนั่นแหละ แล้วเป็นยังไงบ้างอาการ เหมือนเดิมเลยพ่อชนเหมือนเดิมเป๊ะเจ็บขาที่เดิมเหมือนเก่ายังไงอย่างนั้นเลย
อืม
นั่นแหละ แล้วจะสำนึกกันบ้างไหมเนี่ย คิดกันได้ไหมว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยและเกิดซ้ำซากเหมือนเดิมเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุอะไรผมก็บอกแบบนี้
อืม
ถ้าไม่ใช่หลวงปู่ทำใครจะทำให้แบบเนี้ยที่ทำได้เหมือนกันสองหนเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ย
อืม
ยังดีนะที่เขาสั่งสอนที่เขายังไม่ให้ถึงชีวิตเนี่ยเขาสั่งสอนเพื่อต้องการให้กลับตัวกลับใจ ก็บอก
อืม
กับลูกเขยนะผมโทรไปแบบเครียดๆอะโทรบอกกับเขาแบบเนี้ย
เหรอ
ครับผมก็โทรบอกเขาก็อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ
อืม เหรอ
เขาก็ฟังบอกครับพ่อผมขอโทษครับ ไม่ต้องมาขอโทษพ่อเราขอโทษหลวงปู่โน่นเพราะแกไม่ปฏิบัติต่อท่านมันทำครั้งที่สองนี่แกต้องคิดได้แล้วว่ามันทำไมถึงมาเกิดขึ้นซ้ำสองแล้วที่เดิม แล้วก็แผลเดิม ต้องคิดได้แล้วว่าเกิดจากอะไร ผมก็บอกแบบนี้
อืม
เขาก็บอกครับครับ
อืม
กลับไปบ้านนะถ้าออกโรงพยาบาลแล้วกลับไปบ้าน ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลแล้วพอค่ารักษาวันนึง 20,000 30,000 จะเอาเงินที่ไหนรักษานักหนาผมก็บอกแบบนี้
โอ้โหทำไมแพง
ครับ
ทำไมมันแพงจังอ่ะ
ครับ แล้วก็บอกว่าเขาก็กลับวันนั้นเลย
อืม
ตอนเย็นกลับเลยอยู่แค่วันเดียวพอครั้งที่สองนี่มันเยอะแล้วครั้งแรกก็หมดไปเยอะแล้ว
เออ เหรอ
ก็กลับไปบ้านผมก็บอกให้เขาทำขันธ์ห้าขอขมาหลวงปู่แล้วก็บอกว่าจะเลิกทำตัวเกเรแบบนี้อีกตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน เลี้ยงดูครอบครัวให้ดีอย่านอกลู่นอกทางหลวงปู่ท่านจะช่วย แล้วบอกครับครับกลับไปบ้านก็ ลูกสาวก็บอกว่าทำให้เรียบร้อยแล้ว กลับไหว้บอกหลวงปู่เลยบอกขอให้หายต่อไปจะทำมาหากินจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกอะไรอีก
อืมอืม
ก็ทำบอกคืนนั้นเลย พอไปถึงบ้านออกจากโรงพยาบาลไปถึงบ้านวันนั้นก็ทำวันนั้น
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณนฤทธิ์สั่งให้ลูกเขย ทำขันครูเพื่อขอขมาหลวงปู่สวง และลูกเขยเริ่มจะคล้อยตามแล้วและเริ่มทำขันครูเพื่อขอขมาหลวงปู่สวง
แล้วก็ พอรุ่งเช้า มาผมก็เป็นห่วงโทรมาถามลูกสาวอีกบอกว่าเป็นไงบ้างอาการดีขึ้นไหม
สิ่งที่ลูกสาวบอกคุณนฤทธิ์แทบจะไม่เชื่อหูตัวเอง
ไปทำงานแล้วพ่อไปตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะอ้าว
เหรอ
แล้วไหนว่าแผ
อืม
ลมันเป็นที่เก่าไม่รู้มันหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้อยู่ๆมันก็เดินเช้ามาบอกอ้อม เฮ้ยขากูหายแล้วว่าอะไรมันก็บอกกับเมียมันแบบนั้น
เหรอ
บอกเดินได้แล้ว เดี๋ยวกูไปทำงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวพ่อเขาบ่นเอาอะไรเอามันก็ว่ากับเมียมันแบบนั้น
อืม อืมอืม
แล้วมันก็ไปตั้งแต่เช้าปกติมันจะไปเช้ากลับเที่ยงคืนทุกวันวิ่งแก๊ป
เหรอโอ้โหทำไมมันยิ่งขนาดนั้นอ่ะ
ครับมันก็รายได้มันก็พออยู่ได้ก็เดือนละ 3-4 หมื่นอะไรประมาณนี้ครับ
เหรอ
นี่มันขยันมันก็เป็นเวลาที่มันจะวิ่งมันเรียกเวลาวิ่งเอานะครับ
เหรอ
เพราะยิ่งกลางคืนมันก็จะยิ่งได้เยอะอะไรเงี้ย
อันนี้วิ่งจังหวัดไหนเนี่ยอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
ในกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพเหรอลูกสาวอยู่กรุงเทพเหรอ
ครับ อยู่นนทบุรีครับมันก็วิ่งมาสายมาทางเข้ากรุงเทพบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ อืม
มันก็หายตั้งแต่พอตอนเย็นออกจากโรงพยาบาลมาถึงบ้านก็จุดธูปทำขันธ์ห้าขอขมาแล้วก็สัญญากับหลวงปู่เขาไว้อะไรยังไงไงก็ให้ปฏิบัติตามอะไรเงี้ย
จากคนที่ไม่เคยกราบไหว้หลวงปู่ ต้องหันมากราบไหว้หลวงปู่ทำการขอขมาหลวงปู่ ทำให้บาดแผลที่เป็นหายไปอย่างอัศจรรย์ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วที่ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน
เช้ามามันก็ หายแบบอัศจรรย์นะพี่
เหรอ
มันไปทำงานได้ จนทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็บอกหลวงปู่ทุกวันว่ามันก็มียอดสั่งยอดอะไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันคือว่ามันทำตัวดีขึ้น
อืม
มันก็ไม่นอกลู่นอกทางแล้วนั่นแหละก็บอกว่าหลวงปู่ เขาต้องการแบบนี้เขาก็ช่วยได้ก็ดูสิแผลหายอย่างอัศจรรย์นะแค่คืนเดียวหายเดินไปทำงานได้เฉยเลยทั้งที่หักข้างเดิมอ่ะข้อเท้าหัก
อืม
กระดูกแตกด้วยมันน่าอัศจรรย์ไหมล่ะพี่อู๋ก็ลองคิดดูแค่คืนเดียวแล้วก็เป็นซ้ำซากสองหนข้างเดียวกัน
คือตั้งแต่โดนแล้วก็เลยขอขมาปู่ใช่ไหม
ครับครั้งสุดท้ายเนี่ยครับมาขอขมาครั้งสุดท้ายนะครั้งแรกก็ยังไม่ทำอยู่
อืม
ยังดื้ออยู่ยังเที่ยวทำตัวไม่ดีอยู่มาทำครั้งที่สองที่แบบ มันเป็นซ้ำซากให้คิดได้แล้วว่ามันเกิดเพราะอะไรเพราะว่า หลวงปู่ทำให้แน่นอนที่ทำให้เกิดแบบเนี้ยผมบอกแบบนั้นเขาก็กลับมาบ้านลูกสาวก็ทำขันห้าให้ไปกราบไปไหว้ขอโทษหลวงปู่ ตอนเช้ามาก็หายแบบอัศจรรย์เลยไปทำงานได้ปกติจากนั้นมาจนถึงบัดนี้แหละครับ แล้วก็มีอยู่เมื่อ
อืม
5-6 วันที่แล้วนี่ที่ผ่านมาหมาดๆนี่
อืม
พอดีเขาไม่ได้กลับบ้านก็คิดว่าลูกสาวร้องไห้มาอีก
เหรอ
ก็คิดว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ได้กลับบ้านแต่ว่าบังเอิญเขาแบบเขาเพลียเขาบอกว่าเขาเพลีย
อืม
เขานอนบ้านเขาแวะนอนบ้านเพื่อนเขามาไม่ไหวแล้วเขาก็นอนเขากลัวอันตรายแล้วเขาก็นอนบ้านเพื่อน
อืม
แต่ว่ามือถือเขาก็แบตเตอรี่หมดพอดีเขาก็ ถึงก็ชาร์จแบตเขาไว้แต่พอดีที่ชาร์จแบตขั้วมันไม่ได้กันก็เลยไม่ได้ชาร์จก็เลยนอนบ้านเพื่อน แล้วไม่ได้บอก
อืม
โทรบอกทางบ้าน ลูกสาวเขาเป็นห่วงโทรมาอีกแล้วร้องไห้มาอะไรก็ชอบร้องไห้มาหาพ่อน่ะ
อืม อืม
ก็บอกว่ามันไม่กลับบ้านแล้วเนี่ยตั้งแต่ปกติกลับเที่ยงคืนวันนี้เที่ยงวันแล้วก็ยังไม่กลับเลยเป็นห่วงกลัวรถจะไปคว่ำอีกอะไรอีกไปทำตัวไม่ดีอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ยอมติดต่อทางบ้านจนผมว่าอ้าวหรือว่าไปถูกเขาทุบหลอกเขาโทรไปเอาของไปส่งเขาทุบอะไรหรือเปล่าก็คิดไปต่างๆนานาผมก็ใจเสียอีก
อืม อืม อื ม
เลยบอกแล้วหนูบอกหลวงปู่หรือยังว่าเกิดเหตุอะไรยังไงโหหนูก็ลืมเพราะหนูไม่ได้คิดเลยหนูมัวแต่ห่วงมันไปบอกเลยบอกหลวงปู่เลยว่าทำไมมันถึงเงียบไม่ยอมติดต่อมามันเป็นอะไรยังไงให้หลวงปู่บอกด้วยพอไปบอกหลวงปู่ไม่ถึง5
อืม
นาทีเลยโทรศัพท์เพื่อนมันมาบอกว่าก็เพิ่งตื่นมันนอนอยู่ที่บ้านพี่มันว่ามันโทรศัพท์มันชาร์จแบตไม่เข้าแบตมันหมด5 นาทีไม่ถึง5 นาทีเพื่อนเขาโทรมาบอกลูกสาวว่าไม่ต้องห่วง โอ้โหลูกสาวเขาก็บ่นให้
อืม
นี่ก็หลวงปู่ช่วยอีกแล้ว รอจนเที่ยงวันก็ยังไม่มีตอบมาอะไร
อืม
เมื่อพ่อหนูบอกหลวงปู่ไม่ถึง5 นาทีเลยเขาก็โทรมาบอกหนูแล้วหนูก็ค่อยใจชื้นหน่อยบอก ทีหน้าทีหลังแล้วถ้าร้องไห้แล้วไม่ต้องโทรมาหาพ่อนะลูกพ่อใจเสียหมดแล้วเนี่ย
เออ อืม
หลายหนเลยทุกครั้งเลยเวลาเกิดเรื่องชอบร้องไห้มาก่อนทุกทีเลยผมว่าใจเสียทุกครั้งเลย
อืมใช่ใช่อืม
ครับก็เนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางบ้านก็เพราะหลวงปู่เป็นคนช่วยทำให้เกิดแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ อืมใช่
ตั้งแต่เกิดเรื่องครั้งแรก เขาก็แค่เตือนแค่สั่งสอน ไม่ถึงกับชีวิตแค่สั่งสอนให้เจ็บตัวอะไรไปให้คิดได้อะไรเงี้ย มาครั้งสองก็เป็นเหมือนเดิมแล้วคิดดูที่ไหนอุบัติเหตุที่ไหนจะมาเป็นซ้ำซากอยู่ที่เดิมอ่ะแล้วรถก็ชนอยู่ข้างเดิมแล้วก็ขาก็เจ็บอยู่ข้างเดิม
อืม
มันไม่ใช่ปกติแล้วใช่ไหมพี่ ก็นั่นแหละที่เกิดเรื่องกับครอบครัวทางบ้านก็มีเท่านี้ครับแล้วก็มันมีเรื่องทางที่ผมเกิดกับตัวผมเองก็การตายของพนักงานที่เป็นช่างซ่อมรถอยู่ด้วยกันนี่แหละครับ
อืม เรื่องราวของคุณนฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะคิดว่าเป็นความบังเอิญหรือไม่ เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ ขนาดมีการตายเกิดขึ้น คิดดีทำดีศรัทธาปู่ รับรองได้ว่าปู่ย่อมไม่ทิ้งท่าน ไว้ติดตามในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ